เนี่ย
เราอ่อนตบมือเยาะเย้ยเฮาน่ะ
ฮะก็นึกว่าจะได้ใส่ชุดดำเป็นตาคิงนะบาก แต่มาใส่ชุดยามโบกรถ
เขาว่าแล้วที่ไปได้ได้ไหนมันอย่าปอกุ้ม กล้ากับเข้าก่อนอ่ะแอน จริงกับปอมาห้ามฮะตอนช่างอ่ะแค่หัวติ๊กติ๊ก แม่นแล้วก็บ่าร้านเนี้ยก็บ่า ปะปะ
แล้วเพื่อเดียวเฮาอ่ะ
โอ้เป็นแน่ยังหน้าตาเขาเป็นเจ้าการไผ่เนาะใช่ มาเลย อันนี้ป้ายมีเนี่ย U Wisdom นี่เหรอ
เออ
ปะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มองอ่อนมาเนี่ย ถ้าเกิดจ้าหน่อยนะมาได้หักเรียกหากันแล้วกันนะ หน้าก็เหาะแกแหะมีเรื่องมา
หน้าอย่างเงี้ยกะสู่มาเนี่ยการ
อ่ะพอตากับมาเต้ากันนะไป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  โอ้อันนี้สีเดาเรื่องห้องเลย แน่อย่างนี้อ่ะอยู่ร้านเปิงร้านมันเงียบแซบกะอี้กะพ่อ คิงจะมาเลี่ยงกลัวกะคิงเข้าไปใกล้ๆเขาคิงกลัวเขากะ
เออพอไปใช่กัว
ฮะ บักกลัวคิงเลี่ยงมาหาตาแค่
โอ้ยกัวตกบันได
เออกลัวตกขึ้นใด เดี๋ยวฮะก็จะได้ใส่ชุดอย่างสูงเขาเนี่ย ครับผม
ลุงไหมอย่างเจ้า
อ้าวลุงว่ะปะปีกกระบะ
เออ
ก็จะมาสมัครงานเนี่ยค่ะ
เจ้า
จะมาสมัครการที่นี่ครับ
ได้ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าเปิดใหม่
ค่ะ
ครับไอ้สองคนเกิดมาสมัครการเนี่ยค่ะจะใส่ยังเปิ้ลเนี่ยค่ะ
ได้เจ้า
ครับระวังโต๊ะกระป๋องเนอะถูกเขานะ ผม
เชิญนั่งเลยค่ะเดี๋ยวผู้จัดการสัมภาษณ์งานนะคะ
โอเคได้ครับผมครับเชิญ ครับผมไปไหนครับ
สวัสดีค่ะโอ้สัมภาษณ์ได้ก็เนาะ
ครับผมสวัสดีครับ โอ้ได้กันได้ได้ครับผมผมขยาการนะประเดี๋ยวเนี่ย
ได้อยู่ได้ โอ้ อายุต่อใดนี่
โอ้อันอันนี้สามเจ็ดผมสามแปดครับ
ปลานุ่มอยู่เนาะ
นุ่มนุ่มนุ่มครับนุ่มพอนี่เหรอพอเลย
อัลลา ส่วนสูงต่อใดนี่
ส่วนสูงผมร้อยประมาณเกือบร้อยเก้าสิบ
ปลา
ผมคิงเท่าไหร่ครับผมคิง
ต่อใดนี่
อันนี้อันนี้ก็ร้อยแปดสิบห้าหูถึงนะครับแต่ที่นี่น่าจะเปิด เปิดแอร์เย็นแล้วมันโหดไปเนี่ยครับ แล้วความสูงคิงเท่าไหร่ร้อยแปดสิบห้าอย่าง
ร้อยหกสิบห้า
บอกอย่างนี้บรรยากาศละครับบอกแปดสิบห้า บอกมันไป
ว่าต่อใดแต่นี่
เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบห้า
โอ้ ร้อยแปดสิบห้าอ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ครับ เบ่งกล้ามมาเบิ่งพอก่อนพอเลยขัดใจแหละเดียวไปได้กัน
เออมีแหงโยกก่อมีแหงโยกของ
เบ่งเบ่ง
เออหลายอยู่
ก็ เอาพออย่างโก้นมดแดง
ความรอต่อใดความรอ
ความรอของผมนี่อู้ซื่อๆถ้าร้อยเนี่ยผมอาจจะได้ร้อยสิบ แต่นี่นี่ถ้าร้อย
อะไรอ่ะ
มีสักสี่สิบอันนั้นมายืนแม่นอนของเขาอย่าง เรายังบอกคือไปที่อื่นมาได้กันครับ
สู้เขาได้ก่อน ได้อยู่ก่อน
หน้าก็หอกแค่แห่อ่ะ บ้านผมนี่สวกเอาต่ำ เกาไผ่เกาไม้ห่วงกันนะออกมารูปๆเนอะท่านแน่นี่นะมันต้องอีกอ่ะพอ ยิ้มหวานด้วยพอครับมา หันละการก็จะได้ยะละสบายละคืนนี้ฉลองป่ะ
เออ เออ
ครับผมว่าแต่ก็ครับ
วันนี้วันพุธเนี่ยการห้าโมง
ห้าโมงร้านร้านเปิดกี่โมงครับ
ไวก่อน ห้าโมงถึงเที่ยงคืน
ห้าโมงแมลง
แม่น
จนถึงเที่ยงคืนผมมาตั้งแต่แปดโมงเลยมาพู
แม่น
นี่มาโป้อย่างแปดโมงร้านเปิดห้าโมง
ปู ปูสัตว์ ปูสัตว์รอเลยฉลองอ่ะ
วาย เออ
คิงดาฮะแต่รู้นี่
แต่ อย่างมะเงา
โอเค
เปิดเปิดห้าโมงที่มาโป้อย่างแปดโมงเมื่อเช้า
อ๋อครับแล้วชุดถ้าสมมติผมมาจากการเนี่ยชุดอย่างที่ผมจะได้ใส่กันครับ
โอ้มีโอ้รอมีชุดรอให้เลย
ป้าย โอเค
อ่าขอยูนิฟอร์มร้านเลยครับ
ไอ้
อ่าอ่ะ
บันเทิง ครับผม อย่างมาใส่ถุงเศร้ามาอีเป็นเม่นเหรอเนี่ยใส่ถุงเศร้ามาอีมัน
พวกนะห้าโมงเด้อ
อ๋อโอเคตกลงได้ยังเนาะ
ตกลงตกลงเลยพวกนะแปดโมง
โอเคครับผมอันฉลองกินก่อนป่ะคืนนี้ป่ะกินเนี้ย
เออ ทีเนี้ย
พอไม่ซ้ำบอกไหนเนาะ
เออ
กินเพื่อนเราออมนี่พอ <laughs> กินให้เด็กมันดู ป่ะ มากลับมา
โอ้ยเซมจะสั่งมาป้ออย่างนัก
โอ้นั่งนั่ง
ได้กินกินหมดละ
นั่งก่อนแหละไปใส่อารมณ์อ่ะมามาเลยครับ นั่งไม่มีปัญหาเรื่องกินเสมจัดให้อ๋อพอนะ <laughs> ลองถ้าหาเกิดจ้ากว่านี้นาน <laughs> ได้กินหาเลย โอ้ มากินเต็มที่ฉลองวันผู้อย่างใดก็ดึงได้การได้งานละ
เออ
เอากินเลย
เอาแหละ
กินกินนี่บ่อลำนี่ นี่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  เดี๋ยวนี้เปลือกมันลำ กินกินเปลือกมันดอก
ไม่ใครไปห้าเกลียดเปิบ
ให้เอาจีนมันเนี่ยให้เอาหอยเนี่ยกินกินเปลือกเปลือกนี่มันกรอบมันกินได้เลยอ่ะมันกินได้เลยอ๋อกินกินนี่ กิน
วาย
วันนี้เขามา ถือว่าฉลองได้การได้งานนะ มีดนตรีให้ฟังโดย
เออ
จะไปมาพิษจะไปมาเถียงกันนี่ผมอู้กับลุงชัยดีนะเดี๋ยวผมจะตีนห้าวของลุงชัยเด้ออู้มาได้นะ
ให้เฮากินก่อนนะ
อืมลองเลยโอ้
น้องน้อง
โหไปห้องกันไหมอย่าง
ให้เพื่อนแนะนำเมนู
อ๋อ
ก็อย่างไรเจ้า
อ๋อครับผม
อันนี้นะเจ้าก็จะเป็น ปลากระพง
ปลาลิมปลาลิม
โอ้ปลาลิมมันอันอะไรอ่ะ
นี่ปัจจัยอ่ะ
เออปลากระพงเจ้าปลากระพงนึ่งซีอิ๊วอันนี้จะเป็นปลาทับทิมราดพริกเนาะอันนี้จะเป็นสุกี้ผัดแห้งรวมทะเล
โอ้ ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นทอดมันหมู
ทอดมันหมู
ที่ ล้ำขนาดอันนี้เดอะเบสเลยอันนี้สุกี้ผัดแห้ง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญร้านเรามีชุดรวมญี่ปุ่นเจ้า
ชุดหลวญี่ปุ่นนะ
แม่นมีแซลมอนมีกุ้งดองมีปลาหมึก
อัน
สดๆเลยลูกทะเลมา
อ๋อเอานี่ให้กลับมาเปียเปียให้กลับมาน่ากินขนาดด้วยแซลมอน ดองซีอิ๊วนะ เออกำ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 เดียวกำอ่ะ อืม กำอ่ะอืม ลำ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  อืม เปียยำใส่ได้ครับ เออเออเออวะลำอ่ะกินบ่โอ้ผมกินร้านนี้ลำเลย ไหมหน่อย ยำสาลายเคยกินหรอทานมาได้นะ
ไม่เคย
หืม ลากเข้ามาใกล้ๆลากเข้ามา เออลากเข้ามาใกล้ๆ อันนี้อย่างหัว ซูชิ
เออ
อาหารญี่ปุ่นวะจีมอป่ะ ลำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยนแซลมอนด้วยมั้ย
แล้วไม่ได้ให้ได้กินเนี่ย พวก
ก็แค่เอามาก็คุณอยู่ใกล้ท่านน่ะ ยกมาตึงขวานะเอามา
กินไม่หมดล่ะ อ๋อกินไป
กำกำกำ กำมุกกำ
ตักคนเดียวเอง
อืม วาซาบิโอ้โห ลำแต่ว่า เดี๋ยวกินบอกก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินเดี๋ยวกลับมาก่อน
กินก็ใจกิน
ลำหรอยิงลำหรอนี่มากกับข้าวอันไหนลำพ่อหาทาง
โอ้ลำหมดละกินเข้าใจกินนะปวดมือ แล้วมาป้ออย่างฮะไม่ได้กินสักอย่าง
ล่ะ
มาน้อง มาเช็คบิลเลยให้ปิ๊กละ
โอ้ คนกำลังกินอยู่เนี่ยเช็คบิลหาหม้อมา
เออ
มา
ไอ้ปิ๊กละ
ขออนุญาตเช็คบิลเจ้า
ได้ไม่มีปัญหาเลยครับผมสบายจิ๊บจิ๊บมา
สองพันปลายเนอะ
เท่าไหร่ก็
สองพันปลาย
เสมจัดให้จัดให้ ตอนนี้ไม่ใช่ถุงได้ก่อน
ได้เจ้าใช่อยู่กะ
ครับอันนี้เดี๋ยวไปหึ่ม
เอ้าไผ
หึ่มแมวที่บ้าน อืมจ่ายปะ จิ๊บจิ๊บเสมจัดให้
โอนได้นะเจ้า
บอกโอน
อ๋อยิงจ่ายคนเดียว
โอนแหละโอนแหละ นี่โอนแหละ
โอนแห้งโทรศัพท์มามีที่ไหน
โอ้ลืมเอาโทรศัพท์มาบ่ะ
เออเนี่ยได้อัน
กว่า
บ่มีใจบ่ลืมปีกนะ
สองปันป่าจิ๊บจิ๊บไม่มีปัญหายัง ก่อนไหนๆไอ้ก็ลืมจะมาบรรยากาศมันบุกมันหรอ นี่
บ่ได้กินวันนี้ต้องจ่ายวันนี้บ่ได้เลยบ่ได้
โอ้ของมันบุกก็ถึงมานะ
มันบ่ได้
น่าวิ่งอย่างถึงมาได้อ่ะ
เอ้ากินวันนี้ก็ต้องจ่ายวันนี้กะ
อ้าวยุ่งก็เบยกินวันนี้ได้จ่ายวันนี้
เฮ้ย
นี่อะไรใหญ่ๆล่ะเลยคือใหญ่ๆ
ยังไงอะ เรื่องมามันผูกอันวันนี้เลยเนี่ยกลางคืนนี่มาเดี๋ยว
เพิ่งอากาศคืนนี้
มาเดี๋ยวนี้เลย
แต่ว่ามันบัดใจลายเราจริงพอเนี่ยเราไปฉายมาฮือแล้วชุดฮือผิดเนี่ย
ก็น่าว่ะ
ไปถามมาผู้จัดการอ่ะ
เออมันมาใจลาละชุดเนี่ย
อ๋อไปไปออกไปถามพร้อมๆกันเลย
อ่ะ
ผู้จัดการผู้จัดการครับ
อ่ะว่าจะได้เจ้า
ผู้จัดการให้ชุดผมผิดครับ
ไปที่ตักไหน
เพราะมันต้องใส่สีดำอะครับสีดำ
แม่นแล้ว ดำไหน
เหมือนเหมือนน้องๆเนี่ย
ดำไหน
เออ มันต้องชุดอย่างเปิ้ล
มาเพ่ มันต้องชุดอย่างเปิ้ลนี่กะครับ
บัดได้มันบัดได้ เอ้าอายพอส้นสูงเหรอพอหน้าเหรอ
โอ้ผู้จัดการแล้วคือผมไปลงตั้งรูปชุดกับบาได้ใส่ยังบ่พอดังหน้าผมกับเพื่อนผมดีๆอ่ะ
แล้วว่า
พอก่อนครับก่อนที่จะขึ้นไปตั้ง
ก็แม่นอยู่เนาะ
ครับ
แม่นอยู่ไป
แม่นเนาะ
อันไปเลยครับ ไปเลยต้องลงมาไปเลย
โอ้คนไหนอ่ะไปแล้วครับ
ไปโบกรถเลย
ไปโบกรถ
ไปเลยครับ
ถึงฮะจะขี้เมาแต่ฮะขอเอาสู่เขาเคี้ยวว่าวได้นะบ่ะ
เข้าในเลยครับต้องเข้าตังในอย่างเดียว
ไหนเลยครับด้านในเลยครับ
อยู่วิสตัมบาร์เข้าเลยครับ
ด้านในเลยครับ
ตาแหมมา ห้องเข้าหมดเลยป่ะมา ปัจจืบครับผมสำหรับ สายนักดื่มนะครับสายนั่งชิลนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับ U Wisdom Bar and Restaurant นะครับพิกัดร้านตั้งอยู่ใกล้ๆแยกผมแยกพอมเมดาดานะครับเปิ้ลมีบริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับอาหารที่นี่นะครับราคาบะแปง อร่อยทุกเมนูนะครับท่านสามารถมาแวะอุดหนุนกันได้นะครับร้าน ปิดกี่โมงคุณชัย
โมโห
อ๋อครับผมป่ะที่นี่นะครับทางร้านนะครับเปิ้ลยังมีดนตรีสดนะครับของเราฟังนะครับทั้งคืนนะครับแฮมปอ ดีเจสาวสวยเปิดเพลงให้เราฟังตัวป่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของดีเจกันเลยครับผมว่างามบ่งามมา